มีทางบ้านถามมาว่า พยายามทำดีแล้ว แต่เขาก็ไม่ดี แกล้งเรา ไล่เราสารพัดต้องทำอย่างไรคะ อันนี้ไม่ได้บอกมาว่าเป็นใคร ถ้าหากเป็นสามีเนี่ยนะ 1ให้เราทำดีอย่างต่อเนื่อง ด้วยความอดทน สม่ำเสมอ ดูซิว่ามีความเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเปลี่ยนแปลงดีขึ้นก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าทำไปเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย จะกี่เดือนเป็นปีก็ตามเนี่ย ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะก็อาจจะต้องมาพิจารณาว่ายังสมควรอยู่ครองชีวิตกันต่อหรือเปล่านะคุณโยม พูดคุยกัน ทำตัวเราให้ดีก่อน แล้วก็ตั้งหลักเศรษฐกิจตัวเองให้ได้ด้วย เมื่อเรายืนบนลำแข้งตัวเราเองได้เนี่ย จะได้รับความเกรงใจเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่อยแก้ปัญหาอย่างเยือกเย็น ถ้ามีลูกมีเต้าก็เห็นแก่ลูกนี่นะ อดทน แล้วค่อยๆแก้นี่ดู แก้ได้ก็แก้ แต่ถ้าเกิดว่ามันสุดท้ายไม่ได้จริงๆ ก็ต้องพิจารณาความเหมาะสมในระยะยาวตลอดชีวิต เจริญพร